เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่สองเรื่องพระอุรุเวลกัสสปะเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีบริวารมาก พระอุรุเวลกัสสปะเกิดในตระกูลพราหมณ์กัสสปะโคตรมีน้องชายสองคนชื่อกัสสปะเหมือนกันเมื่อเจริญวัยขึ้นมาได้ศึกษาจบไตรเพทคือพระเวทสามอย่างซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพราหมณ์ได้แก่ หนึ่ง ฤคเวทประมวลบทสวดสรรเสริญเทพเจ้า สอง ยชุรเวทบทสวดอ้อนวอนในพิธี BooCha ยันต่างๆ สาม สามเวทประมวลบทเพลงขับสำหรับสวดหรือร้องเป็นทำนองในพิธี BooCha ยัน ต่อมาได้เพิ่มอถัพพเวทหรืออาถรรพเวท อันว่าได้คาถาอาคมทางไสยศาสตร์เข้ามาอีกจึงเป็นสี่เรียกว่าจตุเพทางคศาสตร์กัสสปะพี่ชายคนโตนั้นมีบริวารห้าร้อยคนกัสสปะคนกลางมีบริวารสามร้อยคนและกัสสปะคนเล็กสุดท้องมีบริวารสองร้อยคน ต่อมาทั้งสามพี่น้อง มีความเห็นตรงกันว่าลัทธิที่พวกตนนับถืออยู่นั้นไม่มีแก่นสาร จึงพากันออกบวชเป็นฤาษีชฎิลเกล้าผมเซิง บำเพ็ญพรต BooCha ตั้งอาสมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตามลำดับกัน พี่ชายคนโตตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนเหนือณตำบลอุรุเวลาจึงได้ชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะ น้องชายคนกลางตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำถัดไปณตำบลนทีจึงได้ชื่อว่านาทีกัสสปะ ส่วนน้องชายคนเล็กตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำณตำบลขยาจึงได้ชื่อว่าขยากัสสปะ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วและจำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในพรรษานั้นมีพระสงฆ์สาวกผู้บำเพ็ญเป็นพระอรหันต์จำนวนหกสิบรูป เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วพระบรมศาสดาได้ส่งพระสาวกทั้งหกสิบรูปนั้นออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังถิ่นต่างๆส่วนพระองค์เองเสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในระหว่างทางเสด็จเข้าไปประทับพักผ่อนภายใต้ร่มไม้ริมทางในไร่ฝ้าย ขณะนั้นมีพระราชกุมารสามสิบพระองค์ผู้ได้นามว่าภัททวคีได้พาภริยาไปเที่ยวหาความสุขสำราญในราชอุทยาน ราชกุมารองค์หนึ่งไม่มีภรรยา จึงพาหญิงโสเภณีไปเป็นคู่เที่ยว เมื่อพวกราชกุมารกำลังเดินเพลิดเพลินสนุกสนานกันอยู่นั้น หญิงโสเภณีได้ขโมยของมีค่าหนีไปพวกราชกุมารออกเดินติดตามได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ไร่ฝ้ายจึงเข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระองค์เห็นหญิงคนหนึ่ง ผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พระเจ้าข้า พวกท่านทั้งหลายเห็นว่าการแสวงหาหญิงกับการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐในตนสิ่งไหนจะดีกว่ากัน แสวงหาสิ่งที่ประเสริฐในตนดีกว่าพระเจ้าข้า ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงนั่งลงตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง จนทั้งหมดได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันจนถึงชั้นพระสกทาคามีและพระอนาคามีทุกพระองค์จากนั้น พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทให้แล้วส่งไปประกาศพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาเสด็จต่อไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เสด็จเข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะ ตรัสขอพักอาศัยสักหนึ่งราตรีแต่อุรุเวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิจึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีสถานที่ให้พักพระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ธรรมดาว่าโค ย่อมเข้าไปสู่ฝูงโคนักบวชก็ย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวชถ้าท่านไม่มีความหนักใจตถาคตจะขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟซึ่งเป็นที่ BooCha ยัญของท่านนั้นดูก่อนมหาสมณะ เรามิได้หนักใจถ้าท่านจะพักในที่นั้น แต่ว่าในที่นั้น มีพญานาคดุร้ายและมีพิษมากอยู่ในโรงไฟนั้นเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็ได้ เมื่ออุรุเวลกัสสปะไม่ขัดข้อง พระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าไปในโรงไฟทรงพิจารณาตรวจดูสถานที่อันสมควรแล้วประทับนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ฝ่ายพญานาคเห็นผู้แปลกหน้าผิดกลิ่นเข้ามาในโรงไฟของตนก็โกรธจึงพ่นพิษออกมาเป็นควันไฟอบอวลทั่วทั้งโรงไฟ หวังจะทำอันตรายให้สิ้นชีวิตแต่พระพุทธองค์ทรงแสดงพุทธานุภาพให้ปรากฏ โดยการบันดาลให้ควันไฟกลับไปสัมผัสเนื้อหนังเอ็นและกระดูกของพญานาคทำให้ฤทธิเดชของพญานาคเหือดหายไปบังเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาแทน ในราตรีนั้นพระพุทธองค์ทรงทรมานพญานาคด้วยวิธีต่างๆทรงเข้าเตโชกสิณสมาบัติบันดาลให้เปลวไฟรุ่งโรจน์โชตนาการไปทั่วโรงไฟ เหล่าชฎิลทั้งหลายต่างมองดูด้วยความดีใจว่าพระสมณะคงจะวอดวายในกองเพลิงด้วยพิษของพญานาคอย่างแน่นอน ในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงปราบพญานาคจนสิ้นฤทธิ์โดยสิ้นเชิงแล้วจับเอาลงไปขดไว้ในบาตรรุ่งเช้าอุรุเวลกัสสปะ พาศิษย์ชฎิลมาตรวจดูเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นจึงคิดว่า พระสมณะนี้มีอานุภาพมากสามารถปราบพญานาคให้พ่ายแพ้ได้แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเราคิดดังนี้แล้วจึงไม่ยอมรับนับถือแต่ก็รู้สึกเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์และนิมนต์ให้พักอยู่ต่อไปได้โดยพวกตนจะเป็นผู้นำอาหารมาถวายทุกวัน วันต่อมาพระพุทธองค์เสด็จเข้าไปประทับที่ชายป่าใกล้ๆอาสมของอุรุเวลกัสสปะนั้นในยามราตรีของแต่ละคืนได้มีทวยเทพเทวาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชทั้งสี่ท้าวโกสีเทวราชและท้าวสามบดีพรหมต่างก็เข้ามาเฝ้าเพื่อฟังพระธรรมเทศนาได้เปล่งรัศมีส่องสว่างทั่วทั้งไพรสนยังความฉงนสนเท่ให้เกิดแก่อุรุเวลกัสสปะและบริวารเป็นอย่างยิ่ง ครั้นรุ่งเช้าได้กราบทูลถามเหตุที่มาของแสงสว่างนั้น ครั้นได้ทราบความตลอดแล้วรู้สึกศรัทธาเลื่อมใส และดำริในใจว่า อานุภาพของพระสมณโคดมนี้ยิ่งใหญ่หาผู้เปรียบไม่ได้แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังมาเฝ้าเพื่อขอฟังธรรม แต่ถึงจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเช่นเรา พระบรมศาสดาทรงพักอยู่ในสำนักของอุรุเวลกัสสปะเป็นเวลาถึงสองเดือน ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ทรมานอุรุเวลกัสสปะชฎิลหลายประการแต่อุรุเวลกัสสปะผู้มีสันดานกระด้างมีทิฏฐิแรงกล้ายังถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์อยู่เช่นเดิม พระพุทธองค์ทรงดำริว่าตถาคตจะยังโมฆบุรุษชฎิลนี้ให้เกิดความสลดสังเวชดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนกัสสปะตัวท่านมิได้เป็นพระอรหันต์ทางปฏิบัติของท่านยังห่างไกลต่อการสำเร็จเป็นพระอรหันต์มิใช่ทางมรรคผลอันใดเลยไฉนท่านจึงถือตนว่าเป็นพระอรหันต์ท่านลวงตนเองแล้วยังลวงคนอื่นถ้าท่านรู้สึกสำนึกตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเราท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงในไม่ช้า อุรุเวลกัสสปะได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วก็รู้สึกสลดใจก้มศีรษะลงแทบพระบาทกราบทูลขออุปสมบทพระบรมศาสดาจึงตรัสแก่เธอว่ากัสสปะ ท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากถึงห้าร้อยคน ท่านจงบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อน ตถาคตจึงจะอุปสมบทให้ท่าน อุรุเวลกัสสปะจึงประกาศชักชวนชฎิลบริวารของตนทั้งหมดพากันลอยบริขารของดาบสมีเครื่องแต่งผมทำเป็นชฎาและเครื่อง BooCha เพลิงเป็นต้นลงในแม่น้ำแล้วทูลขออุปสมบทพระบรมศาสดาประทานการอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาพร้อมกันทั้งหมด ฝ่ายนทีกัสสปะและขยากัสสปะน้องชายทั้งสองคน ซึ่งตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนใต้ลงไปตามลำดับ เห็นบริขารของพี่ชายลอยมาตามน้ำ ทำให้คิดว่าอันตรายคงจะเกิดมีแก่พี่ชายของตนเป็นแน่แท้ จึงพร้อมด้วยบริวารรีบมาที่สำนักของพี่ชาย เห็นพี่ชายอยู่ในเพศพระภิกษุจึงสอบถามด้วยความว่า พรหมจรรย์นี้ประเสริฐยิ่งนัก จึงพากันลอยบริขารลงในแม่น้ำแล้ว ขออุปสมบทด้วยกันทั้งหมด พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พอสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้วจึงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุชฎิลเหล่านั้นจำนวน หนึ่งพันสาม รูปไปยังตำบลขยาศีสะและประทับอยู่ณที่นั้น ทรงพิจารณาเห็นอินทรีย์ของภิกษุใหม่แก่กล้าแล้วจึงตรัสเรียกท่านเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันแล้วตรัสพระธรรมเทศนาอาทิตตปริยายสูตรทรงเปรียบเทียบสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนดุจเดียวกับไฟ เพื่อให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของพวกเธอที่เคย BooCha ไฟมาก่อน ทรงแสดงถึงอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นของร้อนอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นของร้อน และความรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เพราะตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงเป็นต้นก็เป็นของร้อนใจความโดยสรุปก็คือ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้สัมผัสและใจกระทบอารมณ์แล้วทำให้เกิดความเร่าร้อนร้อนเพราะราคะโทสะและโมหะเป็นต้น ผู้ได้สดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดแล้วจิตก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ขณะที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้นภิกษุชฎิลทั้ง หนึ่งพันสาม รูปส่งกระแสจิตเข้าไปตามวาระแห่งพระธรรมเทศนาจิตของพวกเธอก็หลุดพ้นจากกิเลสาสวะทั้งปวงสำเร็จเป็นพระอรหันตขีณาสพด้วยกันทั้งหมด พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้ช่วยกิจการทางพระพุทธศาสนาและช่วยแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาได้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆได้ติดตามเสด็จพระบรมศาสดาไปสู่เมืองราชคฤห์ พระพุทธองค์ประทับณลัทธิวันสวนตาลหนุ่มพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ จึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีชาวเมืองมคธจำนวนสิบสองนหุตเสด็จเข้ามาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้ว ประทับนั่งณที่อันสมควรแก่พระองค์ ส่วนบริวารที่ติดตามมาเหล่านั้นต่างก็แสดงกิริยาอาการต่างๆกันคือ บางพวกก็ถวายบังคมบางพวกก็กราบทูลสนทนาบางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตนบางพวกก็นั่งเฉยๆเป็นต้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคนเหล่านั้นยังไม่แน่ใจว่าระหว่างพระบรมศาสดากับอุรุเวลกัสสปะนั้นใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันแน่เพราะว่าอุรุเวลกัสสปะก็เป็นเจ้าสำนักใหญ่มีคนเคารพนับถือมากมายและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งพระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตความคิดของคนเหล่านั้นเป็นอย่างดี เพื่อปลดเปลื้องความสงสัยของคนเหล่านั้นจึงตรัสถามพระอุรุเวลกัสสปะว่ากัสสปะ เธออยู่ในอุรุเวลาเสนานิคมมานานเป็นอาจารย์สั่งสอนชฎิลให้บำเพ็ญพรตจนสู้ผอม เธอเห็นโทษอะไรหรือจึงเลิกละการบูชานั้นเสีย พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อได้ฟังพุทธดำรัสแล้วก็ทราบถึงพุทธประสงค์ดีจึงน้อมนมัสการกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า การบูชายัญทั้งหลายล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งกามคุณมีรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นของร้อนบัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่าความรักใคร่พอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทินทำให้จิตใจเศร้าหมองก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์จึงละทิ้งการบูชาไฟนั้นเสียบัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับแล้วพระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระเถระได้ซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์แล้วประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์เป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ จากกิริยาอาการและถ้อยคำของพระเถระนั้น ทำให้บริวารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดเหล่านั้นหายสงสัยน้อมจิตลงที่จะฟังพระธรรมเทศนาดังนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้ฟัง เมื่อจบพระธรรมเทศนาพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวารสิบเอ็ดนหุต ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนอีกหนึ่งนหุตดำรงอยู่ในไตรสรณคมประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พระอุรุเวลกัสสปะเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมอันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุขซึ่งประกอบด้วยหนึ่งเมตตาความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขสองกรุณา ความสงสารปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์สามมุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีสี่อุเบกขาความวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติด้วยคุณธรรมเหล่านี้และอีกทั้งรู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของและหลักธรรม จึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารไว้ได้เป็นที่รักเคารพของบริวาร และเป็นพุทธสาวกรูปเดียว ที่มีบริวารมากที่สุดพระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าพระสาวกทั้งหลาย ในฝ่ายผู้มีบริวารมาก ท่านดำรงอายุสังขารสมควรแก่กาลแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน